ก็สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนาวาอากาศตรีดรสมชนกเทียมทิพย์รัตน์นะครับ ก็ เป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย วันนี้เราก็แนะนำกิจกรรมใหม่ๆ นอกจากบทบาทของผู้อำนวยการ นอกจากการทำงานสนามบินแล้วจริงๆผมเป็นนักบิน ผมจบ Commercial Pilot จากสหรัฐอเมริกา ก็ จะแนะนำกิจกรรมการบินอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจ และจริงๆนะในประเทศทั่วโลกเนี่ย การบินแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น backbone หรือกระดูกสันหลังการบินของประเทศ การบินแบบนั้นเรียกว่า General Aviation หรือการบินแบบทั่วไปนะครับ การบินที่เป็นการบิน private ส่วนบุคคล การบินแบบ Aero Club การบินต่างๆของเครื่องบินขนาดเล็ก อันนี้เป็น backbone เพราะอะไร เพราะว่า ในประเทศนะครับทั่วไปนะครับ นักบินนะครับ ช่างหรือกิจกรรมอื่นด้านการบินเนี่ยเขาจะมาจากการบินแบบนี้ แล้วเมื่อพัฒนาเก็บชั่วโมงบินเข้ามากเขาถึงจะเข้าสู่สายการบิน ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ก็มี ทางพี่ๆน้องๆของสมาคมการบินนะครับ Friend Flying ซึ่งเป็นสมาคมการบินที่ผมบินอยู่ แล้วก็บางครั้งก็ช่วยสอนหนังสือด้วยนะครับ เป็นครูกราวที่นี่ด้วย
สวัสดีครับ ผมประกิตครับประกิตทรัพย์พิพัฒนาเป็นนักบินเป็นครูการบิน และก็เป็นนายกสมาคมของ สมาคมการบิน Friend Flying Club ครับ Friend Flying Club ครับเป็นการรวมตัวของกลุ่มนะครับนักบิน คนชอบการบิน รวมทั้งท่านผอ.ดร.ฝนนะครับ ก็เป็นครูอยู่ที่สมาคมเราด้วยนะฮะเป็นนักบิน อันนี้ในฐานะที่เชียงรายเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะครับ มีอะไรอะไรอีกที่จะต้องส่งเสริมนะครับ แล้วพวกเราใฝ่ฝันว่าอยากจะมาบินมาเที่ยวเชียงรายเหนือสุดแดนสยามวันนี้ก็ถือโอกาสมาแสดง ความยินดีนะครับกับ สมาชิกและก็ครูการบินของเรานะครับ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยนักบินเนี่ยนะครับก็จะต้องเดินทางนะครับต้องใช้สนามบินนะครับ1 2ต่างชาตินะครับซึ่งอย่างอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยนักบินก็เยอะมากซึ่งเขามาเมืองไทยจริงๆเขาอยากบินนะครับ
ในประเทศไทยของเราปัจจุบันเนี่ยนักบินของเรา ยังรองานกันเยอะมาก แต่ถ้ากิจกรรมการบินแบบนี้เกิดเนี่ยก็จะมีแหล่งงานแหล่งรายได้ให้กับนักบินนะครับ แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ บินมีเซเลบแล้วก็มีกิจกรรมอื่นมากมายครับ simulator aero club ขายของ pilot shop มีร้านมีมหาลัยมีการบิน มันกระจายหมดนะครับ เมื่อมันมี demand จาก General Aviation มันก็จะกระจายไปเรื่องของนักบินเรื่องของช่าง เพราะว่าอยากให้ General Aviation เนี่ยเกิดในประเทศไทยก็วันนี้ก็ถือเป็นการ นะครับเปิดตัวนะครับใน Friend Flying Club แล้วก็การบินแบบ General Aviation ครับที่
วันนี้ฝูงบินเรานะครับมาทั้งหมด 5 ลำ นะครับเป็นเครื่อง 2 ที่นั่ง 2 ลำแล้วก็เครื่อง 4 ที่นั่ง 4 ลำครับมี Piper กับ Diamond นะครับเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทันสมัยมากส่วนเครื่อง 2 ที่นั่งจะเป็นเครื่องที่เหมาะสมในการฝึกครับท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ยครับ ในความเห็นในฐานะนักบินที่ผมบินค่อนข้างจะในประเทศไทยเนี่ยผมว่าผมบิน ทุกสนามแล้วนะครับผมว่าเชียงรายเหมาะสม เนื่องจากภูมิอากาศภูมิประเทศแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดคือสนามบินใหญ่โตมากครับกว้างขวางปลอดภัยครับ แล้วก็ ครั้งหนึ่งนะฮะนักบินนะเวลาไปไหนก็อยากไปอะไรที่สุดๆ 1เหนือสุด 2ใต้สุดนะครับที่นี่เหนือสุดครับสวยมากครับสวยงามจริงๆครับ
ในอนาคตเราอาจจะมีกิจกรรมการบินนะครับนะระหว่างครอบครัวบินมา land มาทานข้าวเสร็จแล้วกลับเชียงใหม่นะครับ มีกิจกรรมการบินมาพาเพื่อนมาบินดูภูมิประเทศ sightseeing จากทางอากาศนี่ก็จะเป็นกิจกรรม GA ที่เราอยากให้เกิดขึ้นครับ ก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของต่างๆ ก็จะ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายจะผลักดันอย่างเต็มที่ครับ ให้เป็นกลไกในการพัฒนาของจังหวัดทั้งในเรื่องการท่องเที่ยวและในเรื่องของการเป็นด่านแรกของจังหวัดนะครับ ในส่วนของกิจกรรมการบินนะครับ ก็จะมีทั้ง GA แล้วก็มีการบินโดยทั่วไป แล้วก็จะประสานนะครับ เราเรียกว่าการบูรณาการความร่วมมือนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งจัดสัมมนากันระหว่างท่องเที่ยวกับสายการบิน ซึ่งเป็นครั้งแรกว่าสายการบินจะมาคุยกันเรื่องของการ push demand ให้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีการท่องเที่ยว GA มีต่างๆรองรับครับ มีหลายอย่างท่านเจ้าของไร่ชาฉุยฟงก็พร้อมมาจะมาช่วยการทำ push ให้เกิดเชียงรายก็ในอนาคตผมมองก็คือผมจะมองว่าให้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเป็นเหมือนเป็น signature ของจังหวัด อะไรที่เป็น signature จังหวัดผมจะเชิญมานะครับ เมื่อวานเพิ่ง kick off ก็คือเดิมเนี่ยนักบินนะครับนำเรียนว่าเมื่อก่อนนักบินที่บินมาเนี่ยเครื่องใหญ่เนี่ยเขาต้องกลับตัว backtrack ในรันเวย์นะครับซึ่งเป็นสนามบินที่นี่เป็นสนามบินที่มี parallel taxiway ผมได้ผลักดันโครงการนี้ตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็โชคดีคือได้ผลักดันเสร็จได้มาบริหาร เมื่อวานก็เป็นการประชุม kick off แล้วก็เริ่มการก่อสร้างแล้ว เมื่อวานเดี๋ยวเราเชียงรายเราจะมี parallel taxiway คือลงมาก็มี Rapid Exit Taxiway ออกเลย Flow ต่างๆ จะดีขึ้นทุกอย่างรองรับการพัฒนาครับผมจะผลักดันทั้งในการท่องเที่ยวทำการตลาด แล้วก็จะผลักดันในเรื่องของกายภาพเพื่อให้ในให้เกิดพัฒนาทุกอย่างมันจะบูรณาการกัน แล้วก็จะผลักดัน GA ผลักดันทุกอย่างให้ไปด้วยกัน และทั้งหมดเพื่ออะไรก็เพื่อการพัฒนาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงราย เราจะพร้อมเป็นกลไกในการผลักดันเศรษฐกิจของเชียงรายครับผมท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับเราเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เราเป็นหนึ่งใน 6 สนามบินที่ได้รับใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะ จากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยว่าเราปฏิบัตินะครับ operate ได้ทั้ง มาตรฐานทั้ง safety security และ service ขอให้มั่นใจในการปฏิบัติข้อร้องเรียนต่างๆนะครับ จะนำไปมีอะไรต่างๆ จะก็นำไปแก้ไขเพื่อพัฒนาสนามบิน ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเราให้เป็นสนามบินในฝันของทุกๆคนครับผมขอบคุณครับ